สวัสดีค่ะ มาทำช่อกระดาษคราฟนะคะนี่เขาเรียกกระดาษคราฟ แท่งโฟมก็คือพันกระดาษก่อน แล้วก็ปักทุ่น ทุ่นจะปักอย่างนี้ก็ได้นะ หรือจะปักมุมนี้ มุมนี้ไล่ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่นี่จะปักแบบนี้ เอาช่วงกลางของเขา เอียงๆออกนิดนึงนะ อย่างนี้ พักไว้ก่อน กระดาษคราฟเขาจะแผ่นใหญ่ เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ จะมาทำให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ พับอย่างนี้ ตัดเส้นนี้ออกค่ะ พักไว้ก่อน แผ่นนี้ ตัดออกจากกัน พับมาอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เนาะ เอาวางไว้เลยแม่ จะได้4ชิ้น ทั้งหมด4ชิ้น วางไว้เลยเดี๋ยวเดินไป ตัวนี้นะ วางไว้นั่นแหละขอบคุณครับ อันนี้ วางใส่มุมตรงไม้ จับขยับให้มันพอดีนะ ตรงนี้ ค่อยๆจัดเขา แผ่นที่สอง เข้ามุมตรงไม้เหมือนกันค่ะ เข้ามุมตรงไม้ตรงนี้นะ มันก็จะเอียงอย่างนี้แหละ แล้วก็ค่อยๆจับเขา ค่อยๆเอียงขึ้น ยกขึ้นยกลง ตามความเหมาะสม แผ่นที่สาม แผ่นที่สามก็เข้ามุมเหมือนเดิมค่ะ เข้ามุมตรงไม้ อย่างนี้ แผ่นที่สี่ ปล่อยไปก่อนเนาะ ได้แล้ว ปล่อยไปเลย เนี่ย กลับหัวกลับหางหน่อยก็ช่างเขา มุมนี้ เพราะว่ามันเป็นลายกระดาษอะค่ะ ปล่อยเขาไปเลย เข้าตรงนี้ หลังจากนั้นก็เก็บงานค่ะ ค่อยๆไล่ ค่อยๆไล่เก็บงานเขา ค่อยๆเก็บไป ใช้แม็กนี่ก็ได้นะ แม็กเย็บเรานี่แหละ เรียบร้อย ต่อด้วยแผ่นนี้ แผ่นนี้จะอบข้างล่างตรงนี้ ตัดครึ่งเข้าก่อน ใช้แค่1แผ่น อบเขา ส่วนแผ่นนี้ แผ่นนี้ตัด4หรือจะไปใช้อย่างอื่นก็ได้นะ จะหยุดแค่นี้ก็ได้ แต่นี่คือจะตัด อบเขานิดนึง เรียบร้อย ถ้าไม่ติดก็เอาไว้ใช้อย่างอื่นได้นะคะ ในส่วนของแผ่นนี้ แต่นี่คือจะติดตรงนี้หน่อย หลังจากนั้นก็ผูกโบ ที่ติดเพราะว่าจะเก็บมุมเขาอะค่ะ ระหว่างรอยต่อของกระดาษ นี้เก็บมุมเขา เอาไม้ออกนะ ข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้ หนีบแม็กก็ได้ หรือจะติดสกอตเทปก็ได้ ไม่ติดก็ได้ค่ะ ข้างในเขา โอเค พอ จะมาใส่ช่อดอกไม้ อันนี้ทำไว้แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 ใช้9ดอก 9ดอกก็คือดอกนี้ วิธีก็คือ ตัดกระดาษสาให้พอดีค่ะ เสียบเข้าไป แล้วก็พันก้านตรงนี้ ถ้าเขาสั้น เขาใช้ตัวเนี้ย ไอ้เศษเขาอะต่อ เรียบร้อย เวลาปักก็ปัก อย่างนี้ ค่อยๆปักข้างใน 1 2 อ้าว ผิดอัน ตัวนี้ดอกกลาง 2 3ค่อยๆจัดข้างในเขา อันนี้จะอยู่ทั้งหมด8ดอกนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้ดอกกลางสุดท้าย ดอกกลางสุดท้ายจะเอาอันนี้ปัก โพลาแกรมนะ หรือพลาสติกแซด ตัดตรงนี้ เอาพวกนี้ออกก่อน หาลูกเล่นให้เขา ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ใช้กระดาษสาเลยค่ะ ทำเหมือนกันกับพวกนี้ สอดเข้าไปกลับไปที่เดิมค่ะ เรียบร้อย หรือใครจะมีรู้เล่นอย่างอื่นก็ แซมปักเข้าไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทานตะวัน นี่ เรียบร้อยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ